ว่าสงครามโลกก็คือความทุกข์ความพินาศทิศหายของสัตว์โลกนั่นเกิดเป็นครั้งเป็นคราวสงครามที่มันเกิดกับเจ้าของมันเกิดอยูอ่ตลอดเวลาสงครามนี้ใครๆก็มีใครๆก็เกิดโกติมันก็อยู่กับท่ากับขัน อยู่กับจิตใจอยู่กับท่าเขาขันคือการเจ็บไข้เลยปวดปวดหัวตัวร้อนปวประการต่างๆมันคืยปวาสงครามมันถ้ายาเขาไปปราบปราถ้ายาถูกมันก็หายยาไม่ถูกมันก็ตายมีงก็สงครามนหนึ่งสงครามทาาขัน สงครามโลกมันก็เรื่องถ่ายเรื่องขันเรื่องทำลายสมบัติเงินทองต่างๆทำลายจิตใจของกันและกันสงครามภายในแ้แระหว่างพิเรดกับใจนี่เป็นเรื่องทำลองเดียวกันก็ทำลายจิตใจและทำลายสมบัติต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตอนอีกเช่นเดียวกันเนี่ยถ้านี่ระงับสงครามโลกมันก็ไม่เกิดสงครามเจ้าของมันก็ไม่เกิด ถ้าจำนวนที่จะเกิดสงครามคุกเีเดองนี่มันมีมากมันลุกลามของมากเป็นไรมันก็แสดงออกมาให้โลกได้เห็นชัดเจนถ้ามันสุงมอยู่เพียงภายใน,ในมันก็แสดงอยู่ภายในฐานของในจิตในใจของแต่ละคนละคนถึงล้วนแล้วตั้งแต่เรื่องของสงครามทท้งนั้นแต่ว่าฟังว่าสงครามไม่มีการต่อสู้กันเพราะถึงเรียกว่าสงคราม ในขันเรานี้มีพอจะทราบได้ซึ่งความเจ็บไข้ด้ยปวดปรากฏขึ้นมาก็เอายาเข้าไปแก้ไขนิปรากไปมีเรา,มาร่มีครั้งมีการต่อสู้กันก็เรียกว่าสงครามเหระวังใจระหว่างใจกับกิเลสนี้ถ้าหากว่าไม่มีการแก้ไขไม่มีการชำระกันเลยก็เรียกว่าไม่มีผู้ใดที่จะต่อสู้ก็ต้องปล่อยให้กิเลสเหยียบย่ำทำลายไปเรื่อยๆไป ไม่มีสุ่หมายปลายทางไม่มีที่ชื่อมจุดแห่งกองทุกที่มีอยู่ในใจของสารโลกอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวอยู่มากเพราะฉะนั้นท่านผู้ปฏิบัติธรรมะจึงต้องริ้เปรนขวัญขวายในอันที่จะแก้สิ่งที่เป็นพิษภัยจากจิตใจของตนให้เบาบางลงไปการแก้ไขนี้เรียกว่าการต่อสู้หรือะเรียกว่าสงครามก็ได้คือเรารบมีทางต่อสู้กัน ถ้าขณะใดหรือเวลาใดวันใดที่เหลือชนะเราเราก็ยอมทนทุกข์ทรมานภายในจิตใจถ้าเราชนะเราก็มีความพากผ่อเย็นใจที่เหลืหมากไปช่วก,การช่วเวลาเราก็มีความสะดวกสบายใจด้วยการชำระนี้ได้การต่อสู้กันโดยวิธีการต่างๆเช่นเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวน,นาแก้ไขทางสติปัญญา อุบายของเราเท่ารู้เท่าทันกับที่เละมันก็ระงับระงับดับลงไปเป็นกหน,น,นังสนหนับถ้าอุบายไม่ทันมันก็ทำเราให้รับความลำบากอุบายที่จะสู้กับที่เละก็คือสติปัญญาสเบียงก็คือความาเปลี่ยนเป็นขนุนเสมอ ความมุสาพยายามความอดความทนหนักก็เอาเบาก็าสู้ไม่ถอยนี่คือกองเสบียงเป็นกําลังสติปัญญาเป็นเครื่องมือรบ้งหนักที่เหลยอทั้งหลายอะนนี้เ,าเบาบางจากอีกใจใทยเคยมีความร่้มเย็นเป็นสุขนี่คือการต่อสู้กันระหว่างที่เหลืกับรรม ถ้ามีการต่อสู้กันก็ต้องมีการแพ้การชนะกันถ้ามีเรื่องการต่อสู้กันหมอบราบไปเลยก็เรียกว่ายอมอย่างราบความสุขที่จะเกิดขึ้นมันก็ไม่มีมีแต่ความทุกข์เพ้่งเกิดขึ้นจากาอำน,นาจของเจตลติ่ายเดียวแต่ถ้ามีการต่อสู้กันแม้จะรับความลำบากลำบนในการต่อสู้เส้นเดียวกับขาบ้ารกในสงครามก็ตามกขยังพองมีทางที่จะรับ ใคยชนะเป็นทัพภาคไปมีความสุขคนสบายใจบ้างศักยภของพวกเราพิศทางก็ดีทำมังสังขังก็ดีผ่านการสงครามมาแย้ทั้งนั้นพระพุทธเจ้าก็มนตสงรามหกรัมสาคงชัยดิรากฏขึ้นมาเป็นรรมังสนงังคาถามิ่ก่พวกเราพระสงสาวกต่างองค์ก็ต่างเข้าสู่สงครามตั้งแต่วันอุ้สมบท ดูเริ่มแรกตั้งแต่อยู่ในคารวาสเย่าเรือนมีความมุ่งมั่นต่ออัดต่อทงกับพฤติปฏิบัติจนถึงกำได้ออกบวชในพุทธศาสนาแล้วตั้งหน้าบำเพ็ญตนเพื่อชนะที่เหลือที่กราบกรารที่เหลือซึ่งมีภายในใจให้หมดไปโดยลำดับลำดับในสนามรบคือความเพียรซึ่งมีอยู่ในสถานที่ซึ่งมีอยู่ในสถานที่ต่งางๆอาการต่างๆ ียาบทต,ต่างๆเห็นในป่าในเขาลา้ไม้ชายป่าอะไรก็แล้วแต่จะเห็นมาเป็นที่เหมาะสมของการรบพุง่งสิงไทยกับชีเรแต่และองค์ละ,งคละองค์ที่จะพึงเลือกเล่นหาเอาตามอัธยาศัยของตนอุบายวิธีก็คือสติปัญญามีความภาคาเลียนเป็นเครื่องสนับสนุนอยู่ตลอดมาจึงเด้ปรากฏอบเป็นทั้งคังสนังประชามีคือผู้ชนะในสงครามระหว่างจิต ักธรรมหรืระหว่างกิเลสกับธรรมด้วยครอมบรมสุขเป็นภายในจิตใจปรากฏเป็นสารณะที่สามขึ้นมาว่าสังขังสนงังขชามทั้งสามวัานะนี้ได้ผ่านสงครามมาแล้วอยากเต็มที่จึงได้รับแต่ชนะอาเราผู้เป็นพุทธบริษัทไม่กล้าเข้าสู่สงครามเลยและมีแต่ยอมแพ้อย่างราบไปตลอดเวลานั้น คำว่าพุทธบริษัทมันต้องม,มีความหมายอะไรดังนั้นเพื่อให้ความหมายคำว่าพุทธบริษัทได้จะลูกตาหล่อคอของพระพุทธเจ้าให้เด่นขึ้นก็ต้องมีการประพฤติปฏิบัติดังที่เราทั้งหลายมาบำเพ็ญกันอยู่เวลานี้การมาถึงสถานที่บำเพ็ญนี้ใครๆก็ต้องทราบว่าไม่ใช่สถานที่จะขึ้นสู่วิมานตามโลกขอสมมุตินิยมกันต้องมาถึงสถานที่ลำบากทรมาอ ให้ยูเหมือนอยู่บ้านอยู่เรือนเราสะดวกสบายทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเป็นไปไม่ได้ป่าในบ้านเราก็ไม่มีมาอยู่ในป่าป่ามันเต็มไปด้วยสิ่งต่งางๆด้วยของด้วยน้ําด้วยอะไรก็แล้วแต่เราจะพินาศทุกสิ่งทุกอย่างรู้สึกว่ามันขาดแคลนเต็นตาันหมดแต่เราก็ไม่เห็นว่าสิ่งเหล่านี้นเป็นสิ่งที่ลํบาบากทางจิตใจของเราเราตั้งหน้ากับพฤตธปฏิบัติ คำจัดวิเลศซึ่งมีอยู่ภายในใจของเราด้วยความรื่นริงมันตึงด้วยความพอ,อพอใจนี่ก็คือว่าเราดําเนินตามรอยพระบาทของพระพุทธเจ้าหือว่าเราเป็นผู้กําลังรบสงครามระหว่างกิเลสกับธรรมโดยถือใจเป็นสนามรบมีอยู่ที่ใจนี้ทั้งสองอย่างธรรมก็มีอยู่ที่ใจกิเลสออก็มีอยู่ที่ใจกใจารรบก,กันจึงรบอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นในขณะที่เราพุ่งพิพทายกับกิเลส จิตใจเราจะมีความรู้สึกว่าเป็นทุกข์มีความลำบากเป็นธรรมดาเพราะเป็นสนามรบของที่เดสกับธรรมซึ่งรบกันอยู่ในสถานที่นี้เรายอมรับในเรื่องความลำบากลําบนผลที่จะึงเกิดขึ้นจากการลำบากเพราะความภาคเพียรด้วยการรบกับกิเดสนี้ก็คือความสุขกายสบายใจของเราในวาระต่อไปเมื่อมีความท้อแทะผ่อนแอเกิดขึ้นมา แล้่งมีความทอถอนมีความอิจฉาราจาใจต่อความทาคเสียนที่จะก้าวไปโดยลําดับๆเพื่อความเจริญทางด้านจิตใจให้เราควรจะรู้ถึงธงดังพระพุทธเจ้าท่านยกไว้ในแทรสรุ่งพิโสขวาหรืออานยรุขขมูลเอรวาซึ่งนาตาเลียวทิขบูเมื่อเธอทั้งสอนพระเมื่อเธอทั้งหลายเมืออยู่ในลุกขมูลลมไม้ก็ตามในเรือนว่างก็ตาม หากว่ามีความหวาดความกลัวเกิดขึ้นพึงระลึกถึงพระพุทธเจ้าผู้เป็นบรมศามดาเข้ามาสนิทจิตแน่อยู่กับใจและภัยทั้งหลายเหล่านั้นก็จะหายไปคือความกลัวที่เกิดู่พันในจิตใจนั้นก็จะค่อยเบาหายไปทันว่าอนุเรกสะฮาไอเยยะทะนัตเจรัสสุ หากอัตะ,ะ,ะพุทธังเสเรยยะทะหากว่าจะลุกถึงพุพเจชาวความกลัวภัยทั้งหลายนั้นยังไม่หายไปก็ให้พึงรึกถึงพระธรรมขึ้นมาแล้วภัยทั้งหลายจะระงับไปคือความกลัวซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจหากระรูกถึงราธรรมยังไม่หายไปแล้วพึงจะรูกถึงก็สงถัยแล้วภัยทั้งหลายจะหายไปอันนี้เป็นหลักยึดของใจ ที่จะให้เกิดชัยชนะที่จะให้เกิดความมั่นใจใ้เธอทั้งหลายยึดนี้เป็นหลักในเมื่ออยู่ในสถานที่เปลี่ยวเช่นลูกขมูลต้ไม้หรือเรือนบ้างในป่าในเขาที่ใดก็ตามคุณถือหลักถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ในรัตนะรัตนะใดก็ตา,ามเป็นหลักภายในใจ,ใจิตใจพวกเธอทั้งหลายจะมีชัยชนะความหวาดกลัวทั้งหลายจะไม่เข้ามาราวีเกิดจิตใจแล้วจะ เห็นภัยคณะประดูลำดับหนักได้นี่เป็นพระโอวาทของพระพุทธเจ้าที่ทรงสั่งสอนพระในครั้งพุทธกาลครั้งพุทธกาลกับครั้งนี้ก็คือพระพุทธเจ้าองค์เดียวกันเราก็คือพุทธบริษัทซึ่งเป็นคนเช่นเดียวกันกับครั้งพุทธกาลสิ่งที่จะให้เกิดความกลัวมควมท่านพึงหวันไหว้ต่างๆก็ได้แก่ที่เด็ซึ่งก็มีอยู่ภายในจิตใจเช่นเดียวก,ก,กันกับครั้งพุทธกาล การนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมราสงฆ์ซึ่งเป็นองค์รัตนะองค์รัตนรัตนตรัยอันเดียวกันจึงเป็นการเหมาะสมตลอดมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้เราอยู่ในสถานที่ใดหากว่าเกิดความทอดแท้อ่อนแอขึ้นมาให้น,นึกถึงปฏิปทาของพระพุทธเจ้าที่ทรงดําเนินมาท่านดําเนินอย่างไรท่านถึงได้เป็นศาสดาดําเนินด้วยความทอดแท้อ่อนแอรหรือทอดถอยอย่างเรานี้หรือดําเนินแบบไหน เราคุณงมาลึกอย่างนี้สเสมอเมื่อได้เอาท่านผู้ดีมาเป็นที่ลึกกิจกั้ของเราย่อมขึ้นหน้าลึกคอยตามนั้นให้พิเลสคือความท้อแท้แรงมันถูกล่าลงไปแล้วล,ลึกถึงพระธรรมพระธรรมหรับเป็นของกระเสริฐเลิศโลกความขี้เกียจอ่อนแอความท้อถอยเ่านี้เป็นของกระเสริฐหรือไม่เราทําไมจึงมีคอยตามมีเชื่อถือและพอใจกับความขี้เกียจมาง่ายความอ่อนแอนี่นักหนา หากว่าสิ่งนี้เป็นของประเสริฐแล้วโลกที่เต้นไปด้วยสิย่งนี้ทําไมถึงไม่ประเสร,ริฐกันแล้วเราควรจะยึดอันใดเป็นหลักเป็นข้อเทียบเทียงกันว่าควรจะปล่อยอันใดย,ยึดอันใดเมื่อเหตุผลพร้อมแล้วเราก็ต้องปล่อยในทางความทอดแแทอ่อนเอยึดเอาหลักความเฉ้งเงเพื่อจะเข้าถึงธรรมที่ว่าเป็นของประเสริฐได้สังการสนังกระฉามิของพวกเราท่านทอดแแทอ่อนเอรหรือ ความตะแท้อดีน๋นี้กับสังขงงารสนังกระฉามนี้นี้เข้ากันได้ไหมความตะแท้เดนนี๋เรื่องของกิเลสก็คือเป็นเป็นเรื่องทําลายสาระซึ่งจะมีอยู่ภายในจิตข้งนให้มีขึ้นไม่ได้นี่เป็นเครื่องเตือนตัวเองท่ามสอนตัวเองรึดซักกันระหว่างกิเลกกับทามกิเลกกับสติปัญญาความโมง่เขลาคือกิเลสแต่มันขนาดสำหรับต่างสอนคน ตัวมันเองโง่คนที่ไปเชื่อมันก็โง่คนที่เชื่อมันก็หยาบคนที่เชื่อมันก็ขี้เกียจอ่อนแอถอยหลังแต่ถ้าคนที่เชื่อทำก็แก้สิ่งอนนี้ออกได้เขราขยับตัวขึ้นไปโดยลําดับลำดับเพราะฉะนั้นการเชื่อทำจึงเป็นสิ่งที่จะทําให้เรามีคุณค่ามีสาระขึ้นไปโดยลำดับการปฏิบัติธรรมต้องมีความลำบากบ้างตั้งแต่ครั้งพุทธกาลมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้เดินทางสายเดียวกัน เพราะการสู้รบก,กับวิเลสเราจะเอาความสะดวกสบายมาจากที่ไหนเนี่ยจะทำงานธรรมดาก็ยังลาําบากอันนี้การสู้ก,กับวิเลตซึ่งเป็นสิ่งที่เหนียวแน่นที่สุดภายในจิตใจและเป็นสิ่งที่อยู่เหนือจิตใจของคนมานานเคยเป็นศาสตราจารย์ของวัตจกักรนี้มาตรงไม่รู้กี่กับกี่กันใ,นในใจดวงหนึ่งซึ่งล้นแล้วต้งแต่มีสิ่งอันนี้เป็นเครื่องปกครองและเราจะกําจัดปัดเต่าือทํานะออกหน้าอย่างง่ายดายอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้ เมื่อเป็นเช่น,นั้นจึงต้องตัดเย็บสกายจึงต้องพยายามฝุดกําลังความสามารถทั้งสติปัญญาทั้งความภาคเียนด้านต่างๆที่จะให้เป็นไปตามอัตตธรรมเพื่อสิ่งนี้จะเลยลดน้อยถอยลงไปความสุขกายสบ,บายใจจปรากฏข,ขึ้นแก่เราผู้ดําเนินตามหลักแห่งพุทธบริษัทอเป็นหลักใหญ่ที่เราจะพึงดาเนินให้เราเลืกไว้เสมอในการปฏิบาาัติธรรม เพราะกิเลสน้ะคอยกระชับปิดตลอดเวลานั่งนอนยืนเดินดูที่ิยาบทใดก็ตามกิเลสจะต้องคอยกระชิบตามอุบายของกิเลสถ้าเราปิดธรรมขึ้นไม่ทันก็จะต้องคล้อยตามกิเลสและหลงไปโดยไม่รู้สึกตัวแต่ถ้าเราได้อาศัยสติอยู่เสมออะไรกระชิบขึ้นมาเป็นสิ่งเป็นเรื่องของกิเลสเราก็ทราบเป็นเรื่องของธรรมเราก็ทราบพอมีทางจะแก้ไขหรือดับแันไปได้ พระพุทธกเจ้า็ดีภาษาวกทั้งหลาย็ดีท่านสมบกสาบันลำบากจากกรรมมาเป็นชุดแค่ชีวิตจะไปไม่รอดจึงได้ว่าเป็นผู้ทังธรรมสังขารสันนังอาะสานี้ของพวกเรานี่เราผู้ดําเนินตามท่านจึ่งก็อยู่ในแนวโบด้วยกันก็ต้องมีความลาบากลาบุบางครั้งบางคราวต้องเอาชีวิตเข้าประกันเลยเป็นก็เป็นตายก็ตาย แต่สิ่งที่มุ่งหมายนั้นยังไงต้องให้ติดมือไม่ติดมือก็ให้ตายกับสนามโลกไม่ตายให้ชนะบางครั้งต้องเป็นอย่างนั้นสำหรับกู้ต้องการทำอันเสริอมาครองใจ้าเอาความอ่อนแอมาเป็นหลักเป็นเกณฑ์มาเป็นเครื่องยึดซึ่งเคยเป็นอยู่แล้วมันก็เป็นอย่างเราๆทท่านไม่ได้มีใครผิดแปลกจากใครเลยีกเพราะสิ่งอันนี้มันมีเหมือนกันมันเป็นของเหมือนกัน คนจึงเป็นเหมือนเหมือนกันไม่มีใครดียิ่งกว่ากันไปได้ถ้าไม่แก้สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ต่า,ามนี้ออกไปแล้วค่อยเด่นขึ้นไปโดยลําดับําบจิตนี้อ,อยู่กับตัวคือความรู้รู้อยู่กับตัวกิเลสก็แทรกอยู่กับความรู้นี้แล้วคอยกระชิพความรู้นี้ให้เป็นไปต่างๆในแง่ที่จะเป็นไปในทางต่ำเสมอสติปัญญาเป็นเครื่องกําจัดเป็นเครื่องตั้งทางกีดขวางสิ่งหล่านี้ ที่เห็นว่าไม่ดีให้ผ <like>. so <Okay. S 1> ่านออกไปเพื su ่อให้หลุดลอยออกไปจิตใจจะมีความสว่างกระจ่างแจ้งโดยลำหนักลำหนักจะมองเห็นัดเห็นทำมองเห็นทุกเป็นทุกมองเห็นสุขเป็นสุขมองเห็นสาระเป็นสาระมองเห็นสิ่งที่ไร้สาระก็คือก็แน่ใจว่าเป็นสิ่งที่ไร้สาระแล้วดาเนินตามสิ่งที่ดีที่ชอบซึ่ถึงควรตามธรรมนั้นเราก็จะประสบพบเห็นความสุขความเจริญภายในจิตใจของเรา นี่เป็นหลักใหญ่ของการประพุทธธรรมท่านเคยประพุตธมาอย่างนี้เราก็ต้องประพฤตธอย่างนี้เพราะทางดําเนินเพื่ออัดเพื่อทำก็ต้องเยียบย่ําทําลายหรือฝ่าฝืนกิเลสหรือลบกับกิเลสธรรมกิเลสก็เหมือนกับขวากำหนามต้องคอยทิ่มแทงเราอ,อยู่สเสมอการแจกขไขกิเลสเป็นการลําบากดั่งเป็นธรรมดาแต่ไม่ควรจะถือมาเป็นอุปสรรคทำาน้เรื่อยไป ความตายนั่นน่ะขวางหน้าอยู่แล้วด้วยกันทุกคนเราอยู่ด้วยกันเฉพาะอย่างยิ่งในขณะนี้ mm. ก็ล้วนแล้วตั้งแต่ความตายเต็มตัวด้วยกันมีใครย,ยิ่งหย่างกว่ากันไม่มีความตายเต็มร่างกาย mm. แล้วทุกวินาทีที่เรามานั่งอยู่ที่นี่ mm. ก็เรียกว่าจวนไปทุกวินาทีจวนไปเป็นนาทีจวนก็เป็นชั่วโมงจวนเละมันจึนเข้าไปเรื่อยเป็นนาทีเป็น วินาทีแล้วเป็นนาทีแล้วเป็นชั่วโมงแล้วกับเป็นวันเป็นเดือนเข้าไปเข้าไปจนถึงจุดแห่งความตายแล้วมันก็ตายได้เลยค่ะนะอยู่ด้วยกันขนาดไหนจะรักจะชอบขนาดไหนความตายมันก็ไม่ได้ไหว้หน้าใครทั้งนั้นน่ะถึงการแนบต้องพระคาดจากกันเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นพระพุทธเจา้าจึงสอนว่าสัพเพสตตานว่สาสัตว์ทั้งหลายที่มีพเพื่อนทุกข์กระเสอะเป็นพเ,เ,เนพเเเืพเเเ่อนทุกข์กระเสอเจ็บกายด้วยกันหมดทั้งสิ้นเนี่ย เวลาหุนตุจงจะได้ญิาวัิข้าเย็นจะได้มีญาณมีเย็นแจกันและกันอัปยาประชาหุนตุจมญาณิปวัดอาค่าอาหักอยาได้เบียดเบียนกันอิรขาหุนตุสุขีอาจานังริหาดันตุต้องนำตนไปสู่ความสุขโดยทั่วกันเถิดนี่กานสอนให้สัตว์ที่มีเป็นเพื่อนทุกคนแจกจิตตาด้วยกันนั่นให้เห็นอกเห็นใจกัน มันมีความเมตตาสงสารซึ่งก,รการณนเพราะยังไงยังไงเราก็มันเหมือนกับตัดที่เขาตีกราเอาไว้แล้วเนั่ยนะเห็นเขาใส่รถไปก็ดีไล่ไปตามทั้งทางถนนท,ทั้งทางก็ดีตีกรา,าว้แล้วโอ้ตัดตัวนี้เป็นวันนั้นัตว์ตัวนี้เป็นวันพรุ่งนี้เนี<ม>่ยบอกไว้แล้วนักตีกรามาเรื่อยๆเ,ยเ,ยเยขาเอาโครงฆ่าตัด<ม>ไอ้เรามันก็ตีกราไว้แล้วจะว่างไงคนนี้วันนั้นคนนั้นเดือนนั้นคนนั้นตีนั้นตีกราไว้หมด เป็นตัวแปลว่ากรานี้ไม่ได้เหมือนอย่างกราเราตีกับวัวกับหมูกับอะไรอย่างนั้นอย่างไรมันก็เป็นกราหมดทั้งตัวอยู่แล้วล่ะเราจึงไม่ควรจะกระหมาอดดึ่มควนควายบำเพ็ญเสียตั้งแต่บัดนี้งานคุณดีเป็นสมบัติของเราสร่างกายจะเป็นสมบัดของพญามจตุลาที่ความแตกความตายก็ปล่อยเข้าไปอย่าไปเจียดายอย่าไปหึงหัวหึงหัวก็เป็นความลําบากลําบนตนหมดเกล่าปล่อยกางความเป็นจริงนั้นเป็นความสะดวกสมา สมกับผู้เรียนทำร,ร,รู้ตามไปจินปล่อยลงตามสภาพของโลกอนิจจังทุกขังอนัตตาในตัวของเรานี้มันเป็นเป็นโลกของอนิจจังทุกขังอนาตาัตตาปล่อยลงตามสภาพของเขาด้วยสติปัญญาที่พิจารณาเห็นควรแล้วจิตใจเราก็จะปล่อยวางไม่ต้องอยุดต้องยึดกับภาระอันหนักซึ่งเป็นสมบัติของโลกไรล,ลากเอนินสังทุกขังอนัตตาจิตที่เรียนรู้รอบตัวนี้แล้วจิตก็ไม่ไม่หนัก จิตจะมีความเบาสว่างกระจ่างแจ่มสลัดปัดทิ้งได้ทั้งหมดจิตก็เป็นยิมุตคือความหลุดพ้นจากโลกแห่งไตรลักษณ์นั่นแหละทันเรียกว่านิพพานเฮเยอวยาอะไรก็ได้มถึงขั้นนี้แล้บมาทั้งนั้นมันขอทุกทุกท่านนำไปปฏิบัติวันนี้ที่ฝึกหน่วยเพลเพลไปจะอะไรนักก็ไม่ใช่ไม่ขันต่างขันทุกอันทั้งนั้น ก็มีเพียแต่จะให้หิ้วหัวอยากอะไรไม่อยากนะที่เคยละละขอดิษจึงกัน